เม็ดแตงกวาที่เพาะไว้วันนี้งอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงฟองน้ำกันเลย อันดับแรกให้นำฟองน้ำมาใส่ถาดเพาะ แล้วเทน้ำลงไปในถาดเพาะ แล้วก็นวดฟองน้ำเลยนะครับ นวดสักแป๊บหนึ่งพอให้ฟองน้ำดูดน้ำขึ้นมาจนอิ่ม เม็ดแตงจะใช้เวลาประมาณสองคืนนะครับสำหรับการงอก ส่วนหน้าหนาวจะงอกช้าหน่อยอาจจะเป็นสามคืนสี่คืนเลยก็ได้ ขั้นตอนนี้ ก็ค่อยๆคีบเม็ดแตงกวา ลงบนฟองน้ำได้เลยนะครับ ค่อยๆเรียงไปทีละเม็ดละเม็ดจนกว่าจะหมดเม็ดแตง หรือจนกว่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการ ในขั้นตอนนี้จะเย็นๆหน่อยนะครับ ค่อยๆคีบ เดี๋ยวรากจะขาดเอา พอเรียงเม็ดแตงกวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ใส่น้ำลงไปในถาดเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องให้ท่วม แล้วให้นำไปวางในที่สว่างนะครับ แต่อย่าให้โดนแสงแดดนะครับ วันแรกวางใต้โรงเรือน หรือใต้สแลนก็ได้ หรือใต้ต้นไม้ที่มีแสงแดดรำไร ผมเองก็จะวางในกล่องโฟมเปล่า แล้วก็ใช้มุ้งคลุมนะครับ มุ้งเก่า เพื่อป้องกันแมลงเข้าทำลายต้นกล้า จุดนี้เป็นใต้ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นตะขบ แสงแดดรำไร ผมจะวางไว้แบบนี้เลย จากนี้ก็จะให้น้ำแห้งนะครับ คอยเติมน้ำเรื่อยๆ ไปสักสองวันสามวันก่อน พอมีใบเลี้ยงขึ้นมาสองใบ เราถึงจะละลายปุ๋ย เพื่อเป็นอาหารให้ต้นกล้า ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าต้นกล้าจะแข็งแรงไม่แข็งแรง ก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ย ขึ้นอยู่กับอาหารครับผม เอาไว้ถ้าเขามีใบเลี้ยงขึ้นมาเมื่อไหร่ จะมาทำคลิปการละลายปุ๋ยให้ชมนะครับ อีก สองสาม วันข้างหน้า พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ